ยุคพระศรีเมตไตรเมตไตรจริงๆเนี่ยจะไปเกิดช่วงไหนแล้วทานบารมีจะต้องเข้มข้นขนาดไหน แล้วถ้าพูดอย่างนี้แล้วเนี่ย อีกคราวนี้เนี่ย เราก็ตัดสินใจเองว่าเราจะไปเกิดปลายสุดก็ได้ไอ้เกิดที่ว่าต้องมาแย่งกันนะไอ้เครื่องเนี่ย เขาเรียกว่าไอ้เครื่องสลิงคารต่างๆแย่งกันนะแต่ว่ามันก็ไม่ขาดหรอกเพราะมันเป็นของทิพย์ แต่สมัยต้นพุทธกาลเนี่ยอ้าวต้นพระศรีเมตไตรเราใส่ไปเลย ผ้าถุงนี่คนละสิบผืนเนี่ยใส่ให้มันอ้วนนี่ก็หมูไปเลยเอา <laughs> เพชรนินจินดาใส่มันไปเลยถ้าคอมันตั้งได้ใส่มันไป ไม่ต้องไปกลัวมันหักและไม่ต้องไปกลัวคนขโมยใส่มันไปเลย อ้าวไม่พอใจอันนี้ก็วางเอาไว้มันก็วิ่งเข้าไปมันก็วิ่งเข้าไปในในที่ของมันคืนเลย แต่พอแต่นึกนึกนึกขึ้นมามันวิ่งมามันมันก็ตกมาคืน ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา แล้วคนนั้นเขาก็ พอเราใส่อันนี้เบื่อแล้วอ้าว เปลี่ยนเอาไปใส่เอาไปให้คนอื่นใส่แทน เขาก็เอาไปล่างชุบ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 ขึ้นมามันสะอาดคืนขี้ใครก็ไม่มี นี่เขาว่าลักษณะเช่นนี้
มีโยม คุณกิติรัตน์นบนบนบตะลุงอะค่ะ ท่านบอกว่าผมอยู่อำเภอประโคนชัยเคยไปวัดภูม่านฟ้าหลายครั้งแล้วรู้สึกว่าไปแล้วอยากไปอีกไม่รู้เบื่อค่ะ
อืม
แล้วแล้วก็จะกราบเรียนหลวงพ่อเพื่อพิจารณาว่าหลวงพ่อเหนื่อยหรือยังคะ มีคำถามเดียวหลวงพ่อหลวงพ่อพักก่อนไหมคะ
อ่า ได้ได้
เป็นยังไงฟังแล้วเป็นยังไง
โอ้มีความสุขค่ะหลวงพ่อ
ก็จะเป็นคลิปสั้นๆสำหรับ
ค่ะ เย็น มาแล้วมันเย็นสบายค่ะหลวงพ่อ
สำหรับ
ใจค่ะหลวงพ่อ
อยากจะมา อยากจะมาฟังธรรม
เอาทางนี้มาก็ทางนี้นี่
ไม่เจ้าค่ะ
คนละคนละ
มาคนละ
เอาแล้วทำไมมานั่งติดกันล่ะ
เอ้า
เหมือนเหมือนมาด้วยกัน
มันร้อน มันร้อนก็เลยมา
ร้อนก็เลยหลบแดดมาใช่ไหมคะ
ร้อนขยับไปขยับ
ค่ะ
โอ้มันมันไม่เรื่องมัน
แดดไล่
แดดไล่
แดดไล่เจ้าค่ะ
ค่ะ
มาครั้งแรกค่ะหลวงพ่อ
มาจากไหน
กรุงเทพค่ะ
เออ
เพราะว่าคำอธิบายคำถามของเขาจะเป็นคลิปสั้นๆคลิปที่ไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องมาก
อืม ค่ะ
โยมไลฟ์สดติดตามสถานการณ์ค่ะบอกว่าเสียงหายแอดมิน
ค่ะ
มันออกจากไมค์หลวงพ่อหยุดพูดเสียงหาย
ใช่
หลวงพ่อหยุดพูด
โยมที่ฟังไลฟ์สดนะคะติดตามสถานการณ์ค่ะ บอกเสียงหายหลวงพ่อหยุดพูดยังไง
ในนี้แปดสิบสองคนครับ
อืม
เมื่อวานนี้มีช่วงหนึ่งเน็ตสะดุด
ใช่ใช่
ใช่อะไร
แล้วทีนี้แล้วทีนี้เขาโทรมาเขาโทรมา
เมื่อวานเน็ตไม่ดีเลย เมื่อวานเน็ตไม่ดีเลย
มาฟังจากโทรศัพท์พี่นะกลุ่มกลุ่มที่รอที่บ้านเจ้าค่ะ
หลวงพ่อ หลวงพ่อเจ้าค่ะ ก็ดูไลฟ์สดเสร็จเราเน็ตสะดุดตั้งแต่แผ่นดินไหวอ่ะที่นี่
อืม
ทางนี้ต้องพกโทรศัพท์นะ
ให้พี่เขาเปิดโทรศัพท์ขอฟังจากโทรศัพท์พี่พี่วาด
อ้าว
นะคะ
เขาไปเขาเขาไปเขาแบบไหน
คือเป็นแฟนคลับ แล้วแต่เราในในไลฟ์สดแต่มันเด็ดสะดุด
มัน อืม
ให้พี่วาดเปิดโทรศัพท์ให้ฟังพี่วาดนั่งตรงนี้
ต้องต้องพกโทรศัพท์
อืม
ขอฟังจากโทรศัพท์พี่วาดแบบสด
ค่ะเอาฟังจาก
อ้าว
แผ่นดินไหวที่นี่เป็นอะไรไหมเจ้าคะไม่เป็น
เอาแล้วมัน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 ไปขอฟังเขาได้ยังไง
ๆอาจจะ
เอาเขา
ก็ก็
คุยทางไลน์ไหม
เขาเปิด
เขาโทรมาเจ้าค่ะ
เขาโทรมาแล้วก็นั่นเลย
เขาโทรมาก็เปิดก็เปิดโทรศัพท์วางไว้
ลงทุนเสียค่าโทรศัพท์
วาง
เสียงหลวงพ่อก็จะเข้ามาในโทรศัพท์ไป
เปิดโทรศัพท์วาง
โอ้เข้ามาในนี่แล้วมันก็ไปโน่น
ค่ะเจ้าค่ะ
ก็อันนี้มันหมุน
อ้าวว่าอย่างนั้นนี่
สัญญาณโทรศัพท์ไม่ถึง
อ้าวแล้วแล้วทั้งนี้มันมีไลน์มันมีเน็ตได้ยังไง
เป็นโทรศัพท์
อ๋อทาง
มันเป็น
ธรรมดา
ทางนี้ก็
โทรศัพท์สาย
ครับหลวงพ่อ
โทรศัพท์เจ้าค่ะโทรศัพท์ธรรมดาเจ้าค่ะ
ตรงค่ะ
โอ้ว่าอย่างนั้นนี่
อืม
มันโหดขนาดนั้นใช่ไหม
อ่ะ
แบบฟังเราขาดตอน
อ่าไม่ยอมไม่ยอมให้ขาดตอน
โอ้โอ้นี่เขาจะไม่ยอมให้ขาด
ถามหลวงพ่อ
เสียงอะไรอะระฆังเหรอค่ะเสียงระฆังสวรรค์
แต่ละครั้ง
เวลาฟังใน YouTube ตึงตึงเพราะมากเลย
ไปไหนนะ
เสียงระฆังค่ะ
เวลาฟังใน YouTube เสียงระฆังดังตลอด
ไอ้ตุ้มๆนั่นใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันมันมันรำคาญที่กันในตอนนั้น
ใครก็อยากได้ระฆังสวรรค์
หลวงพ่อหลวงพ่อเคยบอกคลิปนึงบอกให้ไปเคาะแล้วเคาะกันใหญ่เลย
เฮ้อ
เขามารายงานตัว
ที่ว่าเคาะแล้วเสียงขึ้นสวรรค์
โอ้
มีรายงานตัวว่ามาแล้ว
อ่า
ว่าอย่างนั้นนี่
ค่ะ
เละเลยงานนี่
อืมก็เป็น
มันมีอยู่คลิปหนึ่งที่เรายังไม่ได้เล่าก็เกี่ยวกับเรื่องว่าเวลาเราไปเห็นพระพุทธเจ้าหน้าตาท่านเป็นยังไง
อืมใช่
อืม
ก็อยากจะให้หลวงพ่อ
บางทีเราก็ยังไม่ได้เล่า
วันนั้นมันฝนตก
อ๋อ
ค่ะ
ว่าการเห็นพระพุทธเจ้าในครั้งนั้นเนี่ยหน้าตาท่านเป็นยังไงแล้วก็ลักษณะเป็นยังไง
อืม
คือเรายังไม่ได้แล้วเราจะต้องหาวิธีเล่าก่อน
ขอโทษหลวงพ่อค่ะ
จะได้มาฟัง
ขนาดโยมอ่านใน หนังสือพระไตรปิฎกอะค่ะโยมยังรับตาจินตนาการเอ๊ะใครจะทำรูปเหมือนเหมือนตาเป็นแบบนี้คิ้วแบบนี้
อืม หน้าตา
ข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยต้นคอ
อืม ค่ะ ใช่
คิ้วตาเนี่ยมันโอ้โหสุดยอดแต่โยมว่าถ้าโยมฟังหลวงพ่อเราก็เหมือน
เพราะว่าพระพุทธเจ้าจริงๆมีสองมีสองมีสอง
เลยแหละ
อ๋อ
อืม
ร่างหนึ่งเป็นเป็นมนุษย์
ค่ะ
แต่ร่างหนึ่งเป็นกายธรรม
อ๋อ
เป็นกายธรรมแต่กายธรรมนี่ ท่านจะสว่างไปหมดเลย แต่ถ้ากายมนุษย์ที่ว่าเราเคยเห็นท่านเรามองท่านไม่ได้ คือท่านมีอำนาจจนถึงกับขนาดว่า ไม่สามารถ ไม่สามารถล่วงละเมิดได้ คนที่จะนั่งคุยนั่งสนทนาก็ได้ก็คือเจ้าเมือง อย่างเรานี่เป็นเด็กน้อยอยู่ห่างๆนี่เราไม่ได้คุย คือท่านมีลักษณะอย่าง แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าคำว่าพระพุทธเจ้านี้นี่ท่านมีท่านประเสริฐยังไงเราไม่รู้ รู้แต่ว่านี่คือพระพุทธเจ้าท่านจะเสด็จไหม
หลวงพ่อเห็นกี่รูปกี่องค์กี่กี่รูป
คือเห็นจริงๆจริงๆสององค์
สององค์
แต่ว่า
อืม
เวลาเราเห็นท่านอยู่ทุกวันทุกเวลาเนี่ยคือจะเห็นในนิมิต
อืม
อย่างเวลาท่านมาท่านมา คืออย่างอย่างมันเหมือนกับว่าอย่าง เวลาท่านสอนธรรมะเนี่ยเวลาท่านสอนธรรมะในสมัยโบราณเนี่ยคือเราจะไปเห็นภาพนั้น แต่เห็นในภาพนั้นคือจริงๆมันเห็นมันเห็นในนิมิต คือเห็นในเขาในในในเรื่องของของโลกแดนทิพย์ แต่ว่าถ้าเราจะมองว่าเออเราเห็นจริงๆแล้วก็นั่งคุยกับท่านจริงๆนั่น มันจะเห็นในช่วงที่เราเนี่ยสร้างบารมี
อืม
คือพระพุทธเจ้านี้เนี่ยแต่ว่าเห็นแบบช่วงสร้างบารมีจริงๆเนี่ย อันนั้นเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆวัยของท่านนี่ก็อายุขนาดนั้นขนาดแล้วก็ประมาณได้ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะมองแบบด้วยความด้วยความเต็มใจว่าเราได้เห็นพระพุทธเจ้าคือไม่คือมองไม่ได้
อืม
แล้วก็จะไม่มีสัตว์โลกตัวไหนที่จะมานั่งมองนั่งชะเง้อแล้วก็ถามไถ่กันแบบ แบบลามป่ามอย่างนั้นไม่มีใครกล้าถาม
แม้แต่พราหมณ์ต่างๆก็
ก็ไม่มีใครกล้า
ก็ต้องก้มหน้าใช่ไหมคะถามแต่ก้มหน้า
ใช่ก้มหน้าพอจะพูดปั๊บก็ก้มเลย
อืม
นี่คือลักษณะการเป็นการคำว่าพุทธเจ้าเป็น แล้วในคำในแล้วในใน YouTube นี่ที่เขาบอกว่าอยากจะให้พุทธให้ให้หลวงพ่อเล่าว่าหน้าตาพุทธเจ้าเป็นยังไง คือมันได้ฟังได้พูดได้คุยอยู่แต่ว่า คือมันจำมันจำได้แต่มันจินตนาการไม่ได้ พูดคุยว่าเออนี่คือพระพุทธเจ้าก็นั่งไม่ห่างก็แล้วก็แค่นี้ แค่นี้ไปต้นไทรนี่แหละก็นั่งคุยกัน แต่พอแต่อยู่หน้าท่านไปปั๊บนี่มันจะยึดหมดเลยความคิดความอ่านแล้วไม่นึกไม่ออก มันจะตั้งจิตความปรารถนาก็ต่อเมื่อมันเหมือนกับว่า ท่านกระตุ้นให้ใจของเราเนี่ยเกิดความอยากอยากได้สมบัติมหาจักรพรรดิ แต่จริงๆใจเราเนี่ยนะอยากนั่นอยากนี่แล้วเราเราทำไม่ได้หรอก
อืม
เราไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ คือมันทำมันคือมันไม่มีนิสัยที่อยากได้
อืม
แต่ว่าดูยังไงเนี่ยจะดูจับเอาพระพุทธเอาเอาพระพุทธเจ้ามาเนี่ยมาบอกอย่างนั้นเนี่ยไม่มีใครทำได้ เพราะว่ามันมีอำนาจบางอย่างซึ่งจะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนวิบเนี่ย
อืม
เราถึงเห็นได้พูดคุยได้ก็ไม่สามารถจะมั่นใจว่านี่เออ ได้แต่ส่วนที่ที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้จริงๆอันนี้เขาเรียกว่ารูปปั้น เป็นรูปปั้นที่ไม่มีวิญญาณเป็นรูปปั้นที่ไม่เหมือนคำว่าพระพุทธเจ้าแต่ก่อนเนี่ยคือสัญลักษณ์พระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่ได้ใช่พระพุทธเจ้า คือเป็นแค่รูปปั้นนั่งอยู่เฉยๆนี่แหละ แต่ว่ามันมีคือลักษณะของท่านนั่งอะไรต่างๆนี่มีหมด มีรอยเส้นอะไรต่างๆมีเนื้อหนังยังไงคือเป็นหมด คือจะเห็นถึงขนาดนั้นแต่มันเห็นแล้วมันมันมันก็คล้ายๆว่า คือเอามาอธิบายไม่ได้มันมันจะรู้ว่าแต่วันนี้คือได้เห็นจริงๆเลย มันก็เลยเป็นคลิปนี้นะ แต่ที่เราเล่ามามันก็จะเป็นคลิปสั้นๆสำหรับคนที่รู้ แล้วเวลาคนที่สร้างบุญแบบไหนอย่างที่ทางนี้ถามว่า พระอริยเจ้าเนี่ยวางจิตแบบไหนในเรื่องการในเรื่องเวลาเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้ คือเขาจะมีความรู้ของเขาทุกอย่างมาวางเอาไว้ แต่เขาแต่ทุกอย่างมันจะต้องมันจะต้องเกิดกัน มันจะต้องเกิดการบรรลุก่อนมันถึงจะรู้ได้
ลูกหลานมาจากสกลครับหลวงพ่อ เพิ่งมาถึงครับ
ถ้ามันไม่บรรลุหรือว่ามันไม่เข้าถึงธรรมเนี่ย มันก็จะพูดไม่ได้จะต้องทำใจอย่างนี้นะจะต้องพิจารณาพิจารณา พอมันถึงจุดหนึ่งเราจะพิจารณาอะไรไม่พิจารณาอะไรไม่เขาไม่มีใครว่า มาจากกี่คนสกลนคร
มาจากคนทั้งหมด สิบคนเจ้าค่ะ
โอ้ไอที่เดิมๆนะ
ลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
ถูกครับหรือยังถูกหรือยังถูกกราบกราบหรือยัง
อาย
จ้ะ
ชาวชาวชาวต่างชาติ เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ เขาพิมพ์สัญลักษณ์
สาว
เป็นชาวต่างชาติ
จากบ้านก็ตีห้า
สอง
ตีสี่ใช่ไหม
โอ้มาแต่เช้าเลย
เจ้าค่ะ
มันร้อนนะมาดูมาดูตอนกลางวันนี่มันร้อน
พากันมาออกมาตื่นตีสี่เตรียมเตรียมมาเจ้าค่ะ
โอ้ อยู่สกลนครอยู่ในตัวเมืองใช่ไหม
อำเภอเมืองค่ะ
อยู่เมืองอยู่แถวไหน
อยู่
อยู่แถวไหน
แถวแมคโครแถวไอ้โกบอนนะครับติดในเมืองแหละครับ แถววัดพระธาตุดูมนะครับ
พระธาตุดูมพระธาตุเชิงชุม
โอ้อยู่ในตัวเมือง เอาเลยใส่
มาถวายปัจจัยใส่ย่ามหลวงพ่อเจ้าค่ะ
เออเออเนี่ยใส่ในขันเลย
หนูมาจากกรุงเทพ
เออใส่ในขันเลย
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
มากี่คน
มากันสามคนค่ะ
ตามมาร่วมสร้างดีแล้ว โอ้แต่ว่าถ้าว่าจะดูภาษานี่มันร้อนนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าข้างในเขามีร่มให้ยืนอยู่
โมทนาบุญกับหลวงพ่อทุกอย่าง
ที่เพิ่งมาครั้งแรก
ใช่ค่ะ ฟังมาจาก ฟังมาจากรุ่นพี่ที่เป็นลูกศิษย์วัดท่าซุงอะค่ะที่ที่พี่เขาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
แล้วก็มีหลวงพ่อจีนท่านก็ ฟังเทปของหลวงพ่อด้วยแล้วก็ร่วมปัจจัยมาร่วมสร้างด้วย
วัด หลวงพ่ออาจินอยู่ตรงไหน
หลวงพ่อจีนอยู่ที่วัดท่าซุง อุทัยธานีอะค่ะ
โอ้โอ้
ค่ะ ก็ติดตามท่านจาก YouTube ใน
ใครเป็นเจ้าวาด
ค่ะ
ใครเป็นเจ้าวาดวัดท่าซุง
เอ่อ หลวงพี่สมนึกอะค่ะ ยศเต็มท่านก็เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ เปิดชื่อแป๊บนึงนะคะ วัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำอะค่ะ อ๋อพระครูประหลัดสุวัฒน์ รัตนคุณนะคะ ค่ะ ขอไปเดินเที่ยวดู
ได้ได้ ถ้างั้นก็หายืมยืมในร่มเขาก็ได้ เอาทางนั้นเขามาจากไหนทางโน้น
มาจากโคราชค่ะหลวง
มาแต่โคราชครับผม
โอ้มาจากโคราช
พ่อ
อ่าแถวพิมายนะฮะโนนสูงพิมาย
โอ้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 
บ้านสำลิดนะฮะ
โอ
แถว้สำลิดครับ
ไอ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 บ้านสำริดนี่พอตะคุดทุ่งนาแล้วมันมีดาบมีไหบ้างไหม
เอ่อได้ข่าวว่ามีครับ
ใช่ไหม
แล้วมีหัวกะโหลกด้วยนะฮะ
อ้าวไอหัวกะโหลกขอมแล้วหัวกะโหลกคนคนโคราชตาย
ครับผม วันนั้นไปที่สำลิด
หรือว่าจะเป็นหัวกะโหลกลาว
ครับผม
นะ
ไปสำลิดไปดูที่อ่า เขาว่าคุ้มนางอรพิมกับท้าวปาจิตนะฮะ
อ๋อ
ก็เลยว่าโอ้เป็นตำนานโคราชก็เลยติดตามมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อเคยพูดไว้
โอ้ยนั่นมันเด็กมันเด็กไอ้เขาเรียกว่ามันเด็กเด็กเรื่องแกะหรอกนั่นมันมันดันโกหกนี่มันเล่าให้ฟังนี่
โอเคค่ะพี่ไม่เป็นไร
แม่ รู้สึกว่ามันไม่เข้าท่าแล้วไอ้ตำรานี่ต้องเผามันทิ้ง
ว่างั้นนะครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อเขา
ผมไปดูเนินเนินที่เขาว่าเนินเนินอรพิม กำเนิดนางอรพิมอะไรเขาว่ามันเป็นที่ที่ สำริดนะฮะที่บ้านสำริดนะฮะที่ว่า ท่านเดินทางไปเจอผู้หญิงที่ทำนาอยู่แล้วที่มีท้องแล้วมีฉัตรอะไรเขาว่านะ
เออเขาว่ามันอยู่บ้านอยู่ตรงไหนนี่
อยู่อยู่บ้านสำริดเลยครับ
อันนี้
ที่พี่ไม้ครับ
พวกหนูอยู่
อ่ามันมีมันมีมันมีสัญลักษณ์มาเลยใช่ไหม
ครับเขาเขาว่า
หรือว่าเขาเขาเขาหรือว่าเขาเดาเอาเอง
ผมก็ไม่ไม่รู้อันนี้ครับ แต่เขาเขียนไว้นะฮะ
เนี่ย
เขาว่าเนินอรพิมคล้ายๆว่าเป็น
หรือว่าหรือว่าผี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 บ้านเขาเขามาเข้าความฝัน
ไม่รู้ครับวันนี้ ครับผม ก็เลยได้ยินหลวงพ่อพูดเรื่องเท้าปาจิตอะไรเนี่ยผมก็เลย
ไลน์มาถาม
เออเนี่ย
ไลน์ของวัดอะ
ครับผมเลยเลย ติดตามมาหาหลวงพ่อที่นี่แหละ
เสี่ยง หรือคิดในใจนะ
มาครั้งแรกครับ
ถ้ามีบุญ
แต่แต่ดูยูทูบหลวงพ่อนานแล้วครับ
พ่อแล้ววันนี้วันพระเนาะเสาร์อาทิตย์ท่านจะลงมา ท่านจะขึ้น มีโชคดีจ้ะ
แดดร่มเราเด้อสกลนครเดิน เดินเที่ยวได้
สามวัน
เดินเที่ยวได้ขึ้นนี่ก็ได้ขึ้นนี่ก็ได้เพราะเขาร่มแล้ว ดีแล้วดีแล้ว เออเนี่ยดีแล้ว ฮะ อันนี้ยังแคบอยู่เลยนี่ ยังยังแคบอยู่ ตรงนี้มันสองร้อยไร่ ใช่ส่วนตรงนี้ส่วนนี้ถ้าหมดจริงๆมันสี่ห้าร้อยไร่ แต่ว่าที่สร้างอยู่แค่นี้ อ่าเดินเที่ยวชมได้
แดดร่มแล้ว
แดดร่มลมตก ขอธรรมะอีก
ครับถ่ายกันเต็ม
ไปพาคุณย่าตายายเดินก่อน
ใช่